สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนที่ติดตาม มายเลิฟเจเจ 598 Channel สวัสดี FC สายลุงป้า ยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะ สวัสดี FC เก่า มายเลิฟ ด้วยนะคะ สวัสดีทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟเจเจ 598 Channel ทักทาย FC เพื่อนบ้านเราด้วยนะคะ สปป.ลาว อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ สวีเดน อเมริกา ออสเตรเลีย ไอร์แลนด์ ฝรั่งเศส คนไทยทุกคนนะคะที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกล ขอบคุณในน้ำใจทุกคนนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจ คอมเมนต์ พูดคุยทักทายกัน กดติดตามให้ช่อง มายเลิฟเจเจ 598 Channel ขอบคุณในน้ำใจทุกๆท่านนะคะ ในคลิปนี้จะมาพูดถึงในโพสต์ที่โพสต์ไปนะคะ เกี่ยวกับการปลูกบ้านสร้างบ้านซื้อที่ทางทำมาหากิน หรือว่าที่ปลูกบ้านนี่แหละค่ะเนาะ กับเมียฝรั่งที่หลายๆท่านนะก็คงคิดว่าในวัยเกษียณของตัวเองจะกลับไปอยู่เมืองไทยนั่นแหละค่ะ ก็คือหาซื้อที่ทางสร้างบ้านตั้งหลักปักฐานที่เมืองไทยให้เป็นของครอบครัวตัวเองนี่แหละค่ะเนาะ แล้วก็ในสิ่งที่เราเห็นก็คือนะคะ เมียฝรั่งจากออสเตรเลียนะคะเนาะ ทุกคนก็คงจะได้รับทราบแล้วล่ะค่ะเนาะในข่าวนี้ แล้วก็ทนายที่พาไปทุกคนก็คงรู้จักเป็นอย่างดีนะคะ ในสายลุงป้าที่เคยติดตามมานี่แหละค่ะเนาะ ก็ขอให้สำเร็จนะคะ ให้ว่าความได้สำเร็จผลก็แล้วกันนะคะ ที่ดินที่เราหาเงินหาทองมาซื้อมาสร้างปลูกบ้านปลูกเรือนอยู่จะได้ถูกต้องเนาะ จะได้ตกมากลับมาเป็นของเราเหมือนเดิม ก็ขอให้ประสบผลสำเร็จทำนะคะ เกี่ยวกับคดีนี้ให้สำเร็จนะคะเนาะ ในสิ่งที่เราเห็น และ มายเลิฟเจ ก็อยากจะพูดนะคะเนาะ เตือนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เราในสาย YouTube สายลุงป้านะคะ ที่ มายเลิฟเจ โพสต์ไปให้เห็นหน้าตาในนั้นแหละ จะได้รู้นะคะว่าทุกวันนี้นะคะ เขาพานะคะ ลูกความไปออกสื่อทางทีวีแล้วนะคะ แล้วก็มีสื่อหลายๆท่านนะคะนำเสนอและก็ต้อนรับเขา เวลาเราจะพูดอะไรออกไป จะสื่อถึงเขาเนี่ยต้องให้ระวังมากๆนะคะทุกคน เพราะว่าเขาจะอัปเดตตัวตนเมื่อทำคดีนี้ชนะ แล้วก็มันเป็นคดีที่อยู่ในสื่อในจอ แล้วอีกอย่างหนึ่งสมัยก่อนเขายังไม่เคยออกสื่อออกจอใช่ไหมคะ มาสมัยที่ได้อยู่กับลุงได้ออกสื่อออกจอ และทุกวันนี้พอมีอะไรนะคะ เขาไปเป็นทนายให้ใคร เขาก็จะพาลูกความไปออกสื่อนะคะ เพื่อเรียกร้องให้สื่อหน่วยงานต่างๆ ช่วยเหลือ แล้วก็ทำคดีได้สำเร็จผลเนี่ย พอเขาชนะคดีนี้เขาก็จะ up level ของเขาขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วถ้าใครไปดูถูกเหยียดหยามดูหมิ่นดูแคลนทำให้เขาเสียหายเสียชื่อเสียงนะคะ ให้ระวังมากๆ เพราะว่าการฟ้องร้องมันจะสูงสูงกว่าคนธรรมดาที่เรามีด่ากันทะเลาะกัน แล้วก็ด่ากันออกสื่อเนี่ยนะคะ แต่พอเราไปมีประเด็นกับคนที่คืออยู่ในหน้าสื่อหน้าจอและ up level ตัวเองขึ้น มีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นไปแล้วเนี่ย การฟ้องร้องก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง นะคะ ก็จะราคาสูงขึ้นไปอีก อยากให้ทุกคนที่เป็น FC ลุงป้าให้ระวังมากๆนะคะ เวลาเราจะพูดพาดพิงถึง นะคะในตัวบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่อยู่หน้าสื่อหน้าจอนี้เนาะมายเลิฟเจเป็นห่วงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกคนนะคะเนาะไม่ว่าจะเป็นใครนะคะมายเลิฟเจห่วงทุกคนแหละค่ะเวลาเราจะพูดอะไรออกไป ถ้ามันไปทำให้เขาเสียหายทำให้เขาถูกดูหมิ่นดูแคลนเนี่ยเราต้องระวังตัวให้เยอะๆนะคะ เราอย่าไปเป็น นะคะเป้าหมายให้เขาเอาเราไปฟ้องร้องได้นะคะ เราจะเสียเงินเสียทองไปเปล่าๆเนาะแทนที่เราจะทำมาหากินเก็บเงินจากการสร้าง YouTube เนี่ยสร้างรายได้จาก YouTube เนี่ย จุนเจือครอบครัวเรา แต่มันกลับจะกลายเป็นว่าเราเอาเงินส่วนนั้นไปเสียค่า ปรับค่าใช้จ่ายค่าเดินทางค่าทนายอะไรพวกนี้เนาะ ด้วยความเป็นห่วง มายเลิฟเจ เลยเอามาออกและก็ที่โพสต์ลงไปจะได้เห็นหน้าค่าตาด้วยเนาะว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงนะคะ ที่โคราชและเขาก็กำลัง นะคะดำเนินการกันอยู่นะเวลาเราจะพูด พาดพิงไปถึงเขาให้ระวังมากๆนะคะ ทุกคนด้วยความเป็นห่วงจากใจ My Love นะคะคือห่วง FC ยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกคนนะถ้าเราจะพิมพ์หรือเขียนถึงเขานะคะ หรือ บางทีเข้ามาอ่านแล้วมันเป็นการไปสื่อถึงเขาโดยตรงเนี่ยมันจะทำให้เรามีปัญหานะคะ ทุกคนเนาะเพราะว่า มายเลิฟเจ ห่วงทุกคนจริง ๆนะคะ ไม่อยากให้ทุกคนไปพาดพิง หรือว่า ไปอันนี้ถึงเขาได้แล้ว เราหยุดเขาเหล่านั้นค่ะ อย่าไปพูดถึงเขาปล่อยให้เขาเหมือนเขาไม่มีตัวตน ในโลกโซเชียลฝั่งเราดีกว่า มันจะทำให้เราปลอดภัยด้วย มันทำให้เรานะคะ ไม่ต้องไปมีคดีความกับเขา สำหรับน้องพอลลี่น้องช่างตั้มนะคะ ที่กำลังนะคะดำเนินการกันอยู่เนี่ยคือปล่อยให้เป็นเรื่องของน้องทั้งสองคน เราให้กำลังใจแต่การไปพิมพ์เม้นต์ใดๆทั้งสิ้นก็แล้วแต่นะคะ ทุกคนอย่าให้ไปเจาะจงถึงตัวเขาได้นะคะ ทุกคนเพราะว่าเมื่อถูกฟ้องร้องมาเนี่ยมันจะสูงขึ้นไปอีก เพราะว่าตอนนี้เขาไปอยู่หน้าสื่อหน้าจอแล้วนะคะ จากการครั้งแรก ที่ได้มาอยู่กับลุงนี่แหละพอได้ไปอยู่ออกสื่อออกจอแล้ว ทีนี้เขาจะใช้หน้าสื่อหน้าจอนั่นแหละค่ะ ทำมาหากินต่อไปในอนาคตข้างหน้า ด้วยการ ดึงลูกความของเขาไปออกรายการต่างๆนี่แหละค่ะนะก็อยากให้ทุกคนที่เป็น FC ลุงป้ายูทูบเบอร์สายลุงป้าระวังนะคะ เนาะด้วยความเป็นห่วงจากใจ มายเลิฟเจ นะคะ ก็เลยเอาสิ่งนี้มานำเสนอมาเล่าผ่านช่องของ มายเลิฟเจ ฝากถึงยูทูบเบอร์สายลุงป้า FC สายลุงป้าทุกคนนี่แหละค่ะ ไม่ว่าเราจะคอมเมนต์ใดๆหรือพูดใดๆ อย่า ไปเอ่ยให้ถึงตัวเขา มันจะทำให้เราตกเป็น คู่ความได้นะคะ ทุกคนเนาะ มายเลิฟเจ ก็ห่วงนี่แหละค่ะเนาะห่วงทุกอย่างนั่นแหละค่ะ เราก็ไม่อยากให้ทุกคนไปมีคดีความเนาะเราทุกคนต่างทำมาหากินกันนะคะ ถึงจะมีฐานะมีสตังค์ร่ำรวย มายเลิฟเจก็ไม่อยากให้ไปเป็นคดีความกับใครนะคะ เพราะว่าการที่เรามีคดีความเนี่ยมันก็จะถูกบันทึกไว้แล้วว่าเรามีคดีความในข้อความในคดีอะไรนะคะ ทุกคนมันลบออกไม่ได้แล้วนะ ไม่ว่าเราจะเป็นคดีความในด้านไหนก็แล้วแต่ คดีความในการนะคะดูหมิ่นดูแคลนเหยียดหยาม เกี่ยวกับอะไรล่ะ มันก็จะยังคงอยู่ในตรงนั้นนะคะ มันจะไม่ลบออกไปไหนนะคะ มันก็เป็นประวัติติดตัวเราเนี่ยแหละค่ะเนาะทางที่ดีที่สุด อย่าให้ตัวเราไปเป็นคดีความกับใครทั้งสิ้นดีที่สุดค่ะ นะคะเคารพกฎหมายซึ่งกันและกันนั่นแหละค่ะ ถ้าเราเคารพกฎหมายแล้วเราจะไม่มีคดีความกับใครนะคะ ทุกคนเนาะและเราก็จะไม่ไปทำผิดใด ๆ แน่นอนนะคะ อันนี้ มายเลิฟเจด้วยความห่วงใย FC ลุงป้ายูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกคนนี่แหละค่ะเนาะ เราพูดวิพากษ์วิจารณ์ได้คือเป็นแบบนี้แบบนี้นะ แต่เราอย่าไปดูถูก นะคะ ด้อยค่า หรือ ทำอะไรให้เขาเสียหายนะคะเนาะ นะคะ คือในการทำหน้าที่การงานของเขา ในต่างๆ เนี่ย เราอย่าไปด้อยค่าหรือดูถูกนะคะ เพราะเขาจะเอาสิ่งนั้นมาฟ้องร้องเราได้เนาะว่าทำให้เขาเสียหายทำให้ชื่อเสียงเขาเสียหายทำให้คนไม่อยากจะจ้างเขาทำงาน มันก็จะเป็นการดึงส่วนนั้นมาฟ้องร้องเราได้ค่ะ เพราะตอนนี้ มายเลิฟเจ ก็เห็นแล้วใช่ไหมคะ ก็คือ3วันก่อนนั่นแหละค่ะ3วัน4วันก่อนนั่นแหละ ที่เขาไปออกรายการนะคะ มายเลิฟเจ ก็มานั่งคิดแล้วเราจะลงดีไม่ลงดี บางทีลงไปก็เดี๋ยว FC เข้าใจผิดว่าเราไปเชียร์เขา แต่จริง ๆ ไม่ใช่เราเชียร์รายการนั้น อยากให้สังคมไทยเราได้รับรู้ว่าในสังคมไทยเรามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เราจะได้ระวังตัวกันนะคะ ทุกคนเนาะ นั่นแหละค่ะ มายเลิฟเจ ก็เลยลงโพสต์ในวันนี้ อยากให้ทุกคนได้เห็น เวลาเราจะสื่อสารอะไรออกไปเนี่ย อย่าไปโยงถึงเขาให้ชัดเจนนะคะ เพราะว่าเราจะตกเป็นคู่ความเขาแล้วมันจะทำให้เราเสียเปรียบมาก เพราะเขาอยู่ในหน้าสื่อหน้าจอแล้ว ต่อไปในอนาคตข้างหน้า เขาก็จะหากินในหน้าสื่อหน้าจอนี่แหละค่ะทุกคน นะคะ ในหน้าสื่อหน้าจอนี่แหละนะคะ มันจะทำให้เราไปมีประเด็นแล้ว พอเขาไปอยู่หน้าสื่อหน้าจอแล้ว พอเราไปมีประเด็นกับเขา คนที่อยู่หน้าสื่อหน้าจอด้วยกัน เขาก็จะเข้าข้างกันอยู่วันยังค่ำไม่เข้าข้างเราแน่นอนนะคะ ทุกคนไม่ว่าวงการไหนก็แล้วแต่วงการใดนะคะ มีปัญหากับวงการใด วงการแต่ละวงการก็จะเข้าข้างและโจมตีวงการอีกวงการหนึ่งนั่นแหละค่ะเนาะอันนี้อยากให้ทุกคนเข้าใจในส่วนนี้เนาะ ต่อให้เราบอกว่าเราถูกแค่ไหน นะคะ เห็นไหมที่ผ่านมานะคะ ลุงเละ <laughs> นะคะ จากการที่นะคะเขาลุมยำกันนี่แหละ อยากให้ทุกคนนะคะ ห่างๆตรงนั้นเนาะนะคะ ห่างได้ห่างเลย อย่ามองเขาอยู่ในสายตาปล่อยเขาไปไหมคะไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่ ออกไปแล้วก็หันกลับมาด่าลุงด่าป้าหรือด่า FC ด่าเรานะคะ ก็ปล่อยวาง นะคะ อย่าไปด่ากลับ ชี้แจงเหตุผลกลับได้นะคะ ถ้าด่ากลับเมื่อไหร่ ถ้าเขาเสียหายนะเราจะเป็นคู่ความกับเขาเนาะคลิปนี้ก็พูดยาวนะ ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ฝาก FC ลุงป้านะคะ ใครที่พอมีกำลังฝากสนับสนุนผลิตภัณฑ์ TP Skin ของบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ เป็นกำลังใจให้ลุงป้าเนาะไม่มีช่วยกันดูคลิปดูไลฟ์สดโดยไม่ข้ามโฆษณา เท่านี้ก็คือแรงกำลังใจส่งถึงกันและกันนะคะ ก็ฝากดูคลิปยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ มายเลิฟเจ ก็ ขอฝากทุกคนนะคะเนาะ ดูคลิปเป็นกำลังใจให้ช่อง มายเลิฟเจ ด้วยแล้วกันนะคะ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ขอให้ FC My Love FC ลุงป้ายูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะ มีความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการนะคะ โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเป็นเศรษฐีกันทุกๆคน เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ